ว่าด้วยสิกขาสาม คำว่าพึงศึกษาได้แก่สิกขาสามคือ หนึ่ง อธิศีลสิกขา สอง อธิจิตตสิกขา สาม อธิปัญญาสิกขา อธิศีลสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร เห็นภายในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายอยู่ คือศีลขันธ์เล็ก ศีลขันธ์ใหญ่ ศีลเป็นที่พึ่ง เป็นเบื้องต้น เป็นความประพฤติ เป็นความสำรวม เป็นความระวัง เป็นหัวหน้า เป็นประธานเพื่อถึงความพร้อมแห่งธรรมที่เป็นกุศล นี้ชื่อว่าอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานมีวิตก วิจารปิติและสุข อันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะวิตกวิจารสงบระงับไปแล้ว บรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขที่เกิดจากสมาธิอยู่ บรรลุตติยฌาน บรรลุจตุตถฌาน ที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ นี้ชื่อว่าอธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาอันประเสริฐ อย่างถึงความเกิดและความดับ เพิกถอนกิเลสให้บรรลุถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขสมุทัย เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขนิโรธ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เธอรู้ตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้อาสวะ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะสมุทัย เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะนิโรธ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา นี้ชื่อว่าอธิปัญญาสิกขา คำว่าเมถุนธรรม อธิบายว่า ธรรมเนียมของอสัตบุรุษ ชื่อว่าเมถุนธรรม เพราะเหตุนั้นจึงตรัสเรียกว่าเมถุนธรรม คำว่าภิกษุเห็นสมบัติและวิบัตินี้แล้ว พึงศึกษาเพื่อละเมถุนธรรม อธิบายว่าภิกษุพึงศึกษาอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขาเพื่อละ คือเพื่อสงบสลัดทิ้งระงับเมถุนธรรม สิกขาสามเหล่านี้เมื่อภิกษุนึกถึง ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อทราบชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อเห็นชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อพิจารณาชื่อว่าพึงศึกษา เมื่ออธิษฐานจิตชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อน้อมใจเชื่อด้วยศรัทธา ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อประคองความเพียรชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อตั้งสติ ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อตั้งใจมั่นชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อรู้ชัดด้วยปัญญาชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อรู้ชัดธรรมที่ควรรู้ชัดชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อละธรรมที่ควรละ ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อธรรมเจริญที่ควรเจริญชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ชื่อว่าพึงศึกษา คือพึงประพฤติเอื้อเฟื้อ ประพฤติเอื้อเฟื้อโดยชอบ สมทานประพฤติรวมความว่าภิกษุเห็นสมบัติและวิบัตินี้แล้ว พึงศึกษาเพื่อละเมถุนธรรม ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ยศและเกียรติในเบื้องต้นของภิกษุนั้นเสื่อมไป ภิกษุเห็นสมบัติและวิบัตินี้แล้วพึงศึกษาเพื่อละเมถุนธรรม ห้าสิบสาม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุนั้น ถูกความดำริครอบงำ ย่อมซบเซาเหมือนคนกำพร้า ครั้นได้ยินคำตำหนิของคนอื่นแล้วย่อมเป็นผู้เก้อเขินเป็นผู้เช่นนั้น